ส่วนช่วงนี้อย่างที่บอกว่าอากาศมันร้อนเหลือเกินนะคะลำบางคนก็ยังอยู่ลำบากนับประสาอะไรกับผัก
อืม อืม
ที่ทนแดดทนฝนก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันเพราะมันจะเสียหายซึ่งต้องบอกว่าด้วยสภาพอากาศที่มันร้อนจัดในพื้นที่จังหวัด
ค่ะ
songkhla นะคะก็ส่งผลให้พ่อค้าแม่ค้าแผงผักในลาดซอดอำเภอหาดใหญ่เนี่ยเขาต้องมีการสั่งน้ำแข็งขึ้นมาเพิ่มนะคะเพื่อจะเอาไว้แช่ผักขณะเดียวกันก็ต้องดูแลลูกจ้างที่ต้องทำงานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวด้วยค่ะ หลายพื้นที่ทั่วประเทศตอนนี้ต้องประสบกับปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อค้าแม่ค้าที่ลาดสดทั่วรัฐการหาดใหญ่ซึ่งเป็นลาดที่เขาขายเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรทางปลีกแล้วก็ส่งซึ่งก็พบว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยน้องด้าว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันร้อนทำให้ต้นทุนการดูแลผักเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทั้งค่าน้ำแข็งแล้วก็ค่าไฟฟ้า
อืม ค่ะ
นางอุไรแทนรัฐเจ้าของร้านเจ๊ไก่ผักสดเปิดขายตั้งแต่ตีห้าจนถึงหนึ่งทุ่มทุกวันเนี่ยแกเล่าให้ฟังนะว่าอากาศร้อนพะนีเนี่ยต้องสังเกตผักที่มันอยู่หน้าแผงตลอดเวลาแล้วก็ต้องคอยพรมน้ำตลอดเวลาเผื่อจะไม่ให้ผักเนี่ยมันเหี่ยวให้มันเฉาส่วนผักที่ยังไม่ได้ออกขายก็จะเก็บใส่ลังน้ำแข็งไว้เพื่อให้มันซดแล้วก็ด้วยอากาศที่มันร้อนอบอ้าวค่ะก็ทำให้น้ำแข็งเนี่ยมันละลายเร็วก่อนหน้านี้จะใช้น้ำแข็งเนี่ยวันละสองร้อยบาทในการแช่ผักแต่ว่าตอนนี้สองร้อยเนี่ยไม่พอต
อืม อืม อืม
้องเพิ่มเป็นสามร้อยบาทถึงอีพอแต่ว่านั่นแหละทำให้ร้านเนี่ยต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นขณะที่ราคาผักก็ยังคงขายในราคาเดิมตามท้องตลาดเพราะว่าไม่อยากจะเพิ่มภาระให้กับลูกค้าค่ะลองฟังเสียงของเจ้าของร้านแรกค่ะ
จะมีน้ำคอยพรมพรมพรมไป เพราะว่าพอเริ่มแห้งแห้งนิดนิดเราก็เอาน้ำพรมค่ะแล้วก็อย่างที่ว่านี้ก็ใส่น้ำแข็งไว้เหมือนที่ว่ามันจะมีลังน้ำแข็งแล้วก็เอาไปใส่เก็บในถัง พอลูกค้าต้องการก็เอาออกมา
อย่างน้ำแข็งเนี่ยตอนนี้ทำให้เรามีส่วนที่เพิ่มต้นทุนมาไหมครับมันต้องเพิ่มมาเท่าไหร่
เพิ่มค่ะเพิ่มค่ะนั่นแหละเหมือนที่แม่บอกว่าตอนแรกอ่ะวันละสองร้อยใช่ไหมคะทีนี้ก็ตอนนี้ก็เพิ่มปรับเป็นวันละสามร้อยเพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยบาท
อืม มันกี่พัน
เหงื่อแตกเลยไหมคะเนี่ย
จะ
ราราคาผักเราก็ขายปกติอะค่ะเราก็ไม่ได้ไปเพิ่มอะไรลูกลูกค้านะคะเราไม่ได้ไปบวกเพิ่มนะเพราะว่าอ่าตรงเนี้ยเรา ต้องลงทุนเองอะไรแบบนี้ ค่ะ
ก็พยายามที่เราก็ประคองกันเองได้
ใช่ใช่จ้ะต้องต้องประคองกันไป
ขณะเดียวกันนะคะการดูแลเรื่องสุขภาพของลูกจ้างก็สำคัญเหมือนกันค่ะที่จะต้องทำงานท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงมากค่ะโดยทางร้านเนี่ยก็ให้ลูกจ้างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมาทำงานเป็นระยะแล้วก็เพิ่มพัดลมระบายความร้อนภายในร้านเพื่อที่จะป้องกันการเป็นลมแดดด้วยพันพือก็ตามค่ะอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้เขาบอกว่ายังต้องร้อนไปเลยค่ะจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมหรือวันนานว่านั้นเลยก็ได้นะคะดังนั้นค่ะพ่อค้าแม่ค้าอาจจะต้องแบกรับต้นทุนต่อไปจนว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะคะลองฟังเสียงเลยค่ะ
อืม นั่นแหละ
ติดพัดลมให้เขา นะคะเวลาลูกค้าเข้ามาก็มายืนเนี่ยมายืนซื้อของก็จะได้อ่าเย็นไปด้วยที่เราติดพัดลมมาค่ะ
นี่นะคะไม่รู้เปิดพัดลมเท่านั้นก็ไม่รู้อีเพียงพอต่ออากาศที่มันร้อนบันนี้ไหม
อืม ใช่ค่ะคนยังไม่ไว้พักก็ไม่ไว้อย่างที่ว่านั่นแหละอืม
โอ้ต้องยอมรับนะตอนนี้ถึงแม้ว่าลมจะไม่พัดแต่ว่าลมที่พัดมาเป็นลมร้อนนะ
ลมร้อนนะขับรถเครื่องทีนึงลมแต่ตีหน้ามันลมร้อนมากเลยนะคะ
โอ้ เมื่อนีไล่ลงไปกับน้นเลยนะ
ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็ช่วยกันดูแลด้วยนะคะที่นี่
ค่ะ